สรุปผลการปฏิบัติงานตามนโยบายภารกิจเร่งด่วน และการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภอบ้านเขว้า ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวภัทรวีตั้งใจ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านเขว้า วันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวภัทรวีตั้งใจ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านเขว้า ได้เข้าร่วมการประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ หัวหน้ากลุ่มงาน ในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ครั้งที่ หนึ่ง ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวภัทรวีตั้งใจ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านเขว้า ได้มอบหมายให้นายอุเทนเสาทอง และนางสาววิสาทนโนนแดง ตำแหน่งครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมคณะทำงานจัดการ เข้าร่วมประชุมคณะทำงานจัดงาน ฉลองอนุสาวรีย์ เจ้าพ่อพญาแล ประจำอำเภอบ้านเขว้า และงานบุญล้อมข้าวใหญ่ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศกาลไหมมัดหมี่ และของดีบ้านเขว้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ที่ว่าการอำเภอบ้านเขว้า ร่วมกับนายอำเภอบ้านเขว้า และหัวหน้าส่วนราชการ ภายในอำเภอบ้านเขว้า วันที่ หกถึงสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.ตำบลทั้งหกแห่ง ได้แก่ กศน.ตำบลชีบน กศน.ตำบลภูแลนคา กศน.ตำบลตลาดแร้ง กศน.ตำบลโนนแดง กศน.ตำบลบ้านเขว้า และ กศน.ตำบลลุ่มลำชี ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม โครงการพัฒนาวิชาการ เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ติวเข้มเติมเต็มความรู้ ภายใต้การกำกับดูแลของ นางสาวภัทรวีตั้งใจ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านเขว้า วันที่ สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวภัทรวีตั้งใจ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านเขว้า มอบหมาย นางสาวจรัสศรีสนิทไทย ครูกศน.ตำบล นางสาวศศิธรแสงแพง ครูกศน.ตำบล และนางสาวกุลธิดาเงินประมวล บรรณรักษ์ เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร กศน.สร้างโอกาสที่เท่าเทียมกัน สู่การเป็นนักสื่อสาร สุขภาวะ ประจำปีงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รุ่นที่สอง ณ ห้องประชุมกศน.จังหวัดชัยภูมิ โดยมีดอกเตอร์จรูญศักดิ์ พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานจังหวัดชัยภูมิ ได้เป็นประธานเปิดโครงการ วันที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.ตำบลทั้งหกแห่ง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม สาธิตการจัดหลักสูตรอาชีพระยะสั้น ณ บูธจัดกิจกรรม สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ เนื่องในงานประจำปี ฉลองอนุสาวรีย์ เจ้าพ่อพญาภักดีชุมพล ณ ศาลากลางจังหวัดชัยภูมิ ภายใต้การกำกับดูแลของ นางสาวภัทรวีตั้งใจ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านเขว้า วันที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวภัทรวีตั้งใจ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านเขว้า มอบหมายครูกศน.ตำบล บุคลากรกศน.เข้าร่วมจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณ ลานอเนกประสงค์สระหลวง อำเภอบ้านเขว้า วันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวภัทรวีตั้งใจ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านเขว้า มอบหมายครูกศน.ตำบล ครูอาสาสมัครนอกโรงเรียน เข้าร่วมกิจกรรมวันครู อำเภอบ้านเขว้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมโรงเรียนอนุบาลบ้านเขว้า วันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.ตำบลทั้งหกแห่ง ร่วมจัดโครงการส่งเสริมทักษะการจัดการความเครียด ความเข้าใจชีวิต จิตใจเป็นสุข ภายใต้การกำกับดูแลของ นางสาวภัทรวีตั้งใจ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านเขว้า วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวภัทรวีตั้งใจ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านเขว้า มอบหมายบุคลากรจำนวน สี่ ท่าน เข้าร่วมดำเนินการ จัดโครงการฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือ ขั้นความรู้ทั่วไป และผู้กำกับลูกเสือวิสามัญ ขั้นความรู้เบื้องต้น โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ที่ผ่านการอบรม สามารถจัดกิจกรรม การจัดการเรียนการสอน กิจกรรมลูกเสือ และบริหารงานในกองลูกเสือได้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ กศน.จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวภัทรวีตั้งใจ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านเขว้า มอบหมายครูกศน.ตำบล บุคลากรกศน.เข้าร่วมปฏิบัติงาน เฝ้าร้านหรรษากาชาด จังหวัดชัยภูมิ ในงานประจำปีเจ้าพ่อพญาแล และงานกาชาดจังหวัดชัยภูมิ ประจำปี สองพันห้าร้ หกสิบหก วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวภัทรวีตั้งใจ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านเขว้า เข้าร่วมการประชุมเตรียมความพร้อม การจัดการแข่งขันกีฬา กศน.อีสานเกม ครั้งที่ หก ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายวรินทร์ วิรุณพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดอุดรธานี เป็นประธานการประชุม และคณะผู้บริหารสำนักงานกศน.จังหวัด ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทั้ง ยี่สิบ จังหวัด เข้าร่วมประชุม โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อชี้แจงนโยบายการจัดการแข่งขันกีฬากศน.อีสานเกม ครั้งที่ หก ร่วมหารือกำหนดการจัดกิจกรรม การแข่งขันกีฬา ฟุตบอล วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อ เปตอง และกอล์ฟ รวมถึงรูปแบบการจัดขบวนพาเหรด กิจกรรมกองเชียร์ ณ ห้องประชุม กศน.จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวภัทรวีตั้งใจ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านเขว้า พร้อมคณะครูบุคลากร กศน.อำเภอบ้านเขว้า ร่วมทำกิจกรรม ห้า ส ทำความสะอาดบริเวณ กศน.อำเภอบ้านเขว้า